สวัสดีครับ ผมน็อต พรานกครับ วันนี้ผมมีรถบ้านดีๆ รถบ้านสภาพดีนะครับ มานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันนะครับ Altis สองพันสิบสอง หนึ่งจุดแปด E ABS airbag นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูรอบๆคันนะครับนะฮะมาพร้อมยาง Dunlop ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะครับ ดอกหนาๆแน่นๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีให้พี่ๆเอาไปใช้อีก สองสาม ปีสบายๆเลยนะครับนะฮะ ผมให้พี่ๆดูนะครับนะฮะ รถไฟหน้าก็ใสนะมาอย่างนี้เลยนะครับ ผมได้มาใสอย่างนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบสเกิร์ตตัวเล็กจากโรงงานมีมาให้เลยนะครับนะฮะ นะฮะมาพร้อมทะเบียนตรงรุ่นตรงปีก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ก็ให้ไปด้วยนะครับ เก้าศูนย์สี่เก้า นะครับ ไฟหน้าข้างซ้ายนะครับ ผมก็ขัดเคลือบให้แล้วใสๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบสเกิร์ตตัวเล็กนะครับ ผมให้พี่ๆดูสีสันรอบรอบคันนะครับ สี สวยผมทำการขัดเคลือบให้แล้วนะครับนะฮะ ขัดเคลือบเองกับมือนะครับ สวยใสเลยนะครับ พี่ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับนะฮะผมให้ดูคิ้วเลสข้างประตูนะครับ เงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆ นะครับ ร่องรอยมีตามการใช้งานเล็กน้อยมาก แทบไม่มีนะครับคันนี้นะครับ ผมขัดออกหมดนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูนะครับนะฮะข้างหลังก็เป็นสเกิร์ตตัวเล็กมาจากโรงงานนะครับ มีให้ด้วยนะครับนะฮะ ตูดเป็ดก็มีให้ด้วยนะครับนะฮะ หนึ่งจุดแปด E นะครับพี่ๆนะครับ นะครับ สัญญาณ R เซนเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้นะครับ นะครับ พี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดูข้างขวานะครับ สีสันสวยเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างผมเก็บงานให้แล้วนะครับ นะฮะช่วงล่างแน่นตึบขี่ไม่มีดัง ไม่มีเสียงรบกวนใจพี่แน่นอนนะครับนะฮะท่อคงท่อแคทอยู่ครบหมดนะครับ จากป้ายแดงรถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ประวัติศูนย์นะครับนะฮะหายากๆครับ สภาพนี้ผมบอกเลย นะครับ ผมให้พี่ๆดูนะครับ กระจกหน้าก็โตโยต้านะครับนะฮะบ่งบอกว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ภาษี สิบเจ็ด เมษายน หกเก้า นะครับ พี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยฮะกระจกโตโยต้าทุกบานนะครับ นะฮะรถสวยจริงนะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนเนี่ยครับ เล่มเดิมๆจากป้ายแดงไม่เคยเต็มไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พี่ๆผมขออนุญาตเก็บนะครับ รถรถสวยเล่มสวยครับนะฮะ ห้าสิบแปด ใส บุกคู่มือกระเป๋าหนัง มีให้ครบนะครับ พี่ๆนะครับ ผมให้ดูนะครับ เบาะ อยู่ในสภาพที่สวยนะครับ ตึงๆแน่นๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ พรมโตโยต้า Altis มีให้ด้วยนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านผมสปาให้แล้วรถหอมไม่มีกลิ่นเหม็นแต่อย่างใดนะครับ นวมคอนโซลที่แตกที่ร้าวได้มาผมก็ทำการหุ้มให้ใหม่หุ้มอย่างดีเข้ารูป สันคมกริบเลยนะครับนะฮะพี่ๆไปใช้ได้อีกหลายปียาวๆไม่มีแตกแน่นอนนะครับ หนังที่หุ้มมาใหม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ดู พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพที่ดีสวยไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น สี่พันเจ็ดร้อย สิบหก สิบแปด นะครับแท้ๆไม่มีกลับไม่มีกอสติกเกอร์ที่ไมค์ก็ยังอยู่เลยนะครับพี่ๆไมค์แท้ประวัติศูนย์นะครับนะฮะ ผ้าบังแดดก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับพี่ๆรถสะอาดสะอ้านนะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังดูประตูแผงประตูเดิมๆสวยๆนะครับนะฮะไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใด เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ นะฮะข้างหลังเบาะหลังก็แทบไม่มีคนจะนั่งนะครับอยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้านผมต้องการสปาให้แล้วนะครับ นะฮะผมโตโยต้ามีครบนี่ฮะพี่ๆสะอาดจริงนะครับไม่มีคราบกาแฟกาแฟ แต่อย่างใดผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ รถพร้อมใช้เลยซื้อไปเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยฮะแผงประตูหลังซ้ายนะครับนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กระจกหลัง นะโตโยต้าแท้นะครับ นะครับพี่ๆ สวยจริงครับคันนี้ขับขี่ดีมากช่วงล่างแน่นหนึบ เกาะถนนดีครับอัตราเร่งดีมากเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะเบาะหลัง ประตูขวานะครับข้างขวานะครับนะฮะก็อยู่ในสภาพที่ดีสะอาดสะอ้าน นะครับนี่ฮะ ผมก็สะอาดสะอ้านนะครับพี่ๆแผงประตูหลัง แผงประตูสวยทุกบานเลยนะครับ นะครับนี่ฮะประตูกระจกโตโยต้าทุกบาน นะครับนี่ฮะเบาะคนขับก็อยู่ในสภาพที่ดีหนังรูเดิมโรงงานนะครับ นะครับแผงประตู คนขับนะครับเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดมือปงมือเปิดไม่มีทะลงออกเปิดนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้พี่ๆดูนะครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่ครับไมล์แท้ๆแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เป็นออโต้นะครับพี่ดูวัสดุภายในไม่มีสึกไม่มีหลอแต่อย่างใดนะครับปุ่ม นะครับพี่เขาใช้ดีมากนะครับ นะฮะ วัสดุภายในอยู่ในสภาพสวยเลยนะครับพี่ๆกระจก ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับพี่ๆนะครับ นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้หมดรถสมบูรณ์เลยนะครับผมบอกเลยคันนี้นะครับ เจ้าของดูแลดีมาก ผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ ผมมาคนเดียวก็คลิปที่พี่เห็นก็คือ สดๆผมไม่ได้แต่งภาพ ตัดต่อแต่อย่างใดนะครับให้พี่ๆดูเลยนะครับนี่ฮะเต้าโชคเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับแก้มก็ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดนะครับนะฮะฝากระโปรงเนี่ยฮะเดิมหมดฝากระโปรงแท้แต่ว่ามีขยับทำสีสะเก็ดหินเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับนะฮะไม่มีผลต่อการใช้งานฝากระโปรงแท้นะครับนะฮะตรงไหนเป็นไงผมก็บอกตามสภาพรายงานตามสภาพนะครับ นะฮะนี่ฮะน็อตบานพับฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นะฮะฝั่งซ้าย สาม แอล นะครับ นะฮะ สาม แอล อยู่ครบฉากเดิมโรงงาน นะครับติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับพี่ๆนะครับ นะฮะ น็อตแก้มก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คเต้าโชคเรียงสวยครับ พี่ดูแผงแผ่นกรองความร้อนนะครับ อยู่ในส, สภาพที่สวยเลยนะครับสภาพดีมากนะครับเครื่องเดินนิ่มสมบูรณ์นะครับพี่ผมติดเครื่องให้อยู่นะครับห้องเครื่องผมสปาให้แล้วนะครับนะฮะ นี่ฮะพี่ดูกระบุกกระปุก พักน้ำนะครับ ใสอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ นะฮะหัวก็ทรงหัวซีเดิมหมดนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมทำการตรวจให้แล้วนะครับ ผมให้พี่ๆดูห้องเครื่องเลยนะครับ นะครับ เครื่องกาวเดิมโรงงาน ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะฮะ คอยเคยก็แท้หมดนะครับนะฮะ นะฮะสามทาง ก็สวยไม่แตกไม่หักแต่อย่างใดนะครับนะครับพี่ๆสวยเครื่องเกียร์ ดีมากขับนิ่มเลยนะครับอัตราเร่งดีนะครับพี่ๆนะครับนะฮะสายไฟอยู่สภาพที่สวยดีเลยนะครับ นะครับหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับ เครื่องดูโอประหยัดน้ำมันนะครับพี่ๆนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมเก็บงานให้หมดแล้วที่เสียที่ดัง เนี่ยครับกระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับสะโพก นะครับไม่เคยนะครับเดิมๆเม็ดอาร์สามเม็ดอยู่ครบรางน้ำสวยๆนะครับพี่ๆทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ฮะฝั่งขวาคนขับนะครับนะฮะ นะฮะน็อตฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงเดิมๆนะครับสีเดิมไม่มีพ่นนะครับสีเดิมจะด้านๆนะครับ นะฮะโตต้านะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดู นะฮะ หยุมยางอะไหล่นะครับกาวเดิมยาแนว นะครับครบหมดนะครับรถไม่มีโดนจากด้านหลังไม่มีแต่งสีพ่นสีแต่อย่างใดยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นตรงรุ่นตรงปีนะครับพี่ๆนะครับสวยจริงนะครับคันนี้นะครับ หาใช้งาน ไม่ผิดหวังครับผมบอกเลย รถสวยทรงดีนะครับนะฮะ คันนี้ผมขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ดูรถทดลองขับพานนกห้ากทมนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับจะเอาวันนี้เลยก็สไลด์โดยตรง ถ้าเป็นเทรลเลอร์ก็ รอหน่อย สองสาม วันนะครับแต่ว่าได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ นะครับ ซื้อรถกับผมได้รถแน่นอนนะครับได้รถที่ดีไปใช้ด้วยนะครับนะฮะ หามาให้แล้วนะครับนะฮะสภาพดีๆนะครับคัดทุกคันนะครับ นะครับ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะหารถดีๆรถสวยๆมานำเสนอพี่ๆกันกันนะครับนะครับคันนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ